ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ของภักดีอีกครั้งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมคิดว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเห็นตามหน้าข่าวนะครับว่าสตาร์ทอัพโดยโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นบริษัทด้านเทคโนโลยี ยักษ์ใหญ่หลายรายทั่วโลกเนี่ยมีข่าวอย่างหนึ่งมี action อย่างหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันก็คือการปรับลดคน แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย คำถามคือทำไมบริษัทสตาร์ทอัพที่น่าจะมุ่งเน้นการเติบโต แล้วก็พยายามที่จะไปเป็นคนที่ครอบครองตลาดให้ได้ให้เร็วที่สุด น่าจะมีเงินทุนแบบไม่จำกัดเนี่ย ทำไมตอนนี้ถึงเหมือนกับเปลี่ยนรูปแบบนะแทนที่จะเน้นการเติบโตก็ต้องใช้คนใช่ไหมครับ การลดคนจำนวนมากๆในเวลาอันสั้นเนี่ย มันน่าจะทำให้การเติบโตชะงักหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ฟังทำสตาร์ทอัพหรืออยากจะเข้าใจคำว่าอยากจะเข้าใจสตาร์ทอัพนะครับหนึ่งคำที่คุณผู้ฟังจะต้องรู้จักเลยในช่วงเวลาแบบนี้เพื่อจะเข้าใจสิ่งที่สตาร์ทอัพกำลังทำนั่นก็คือคำว่า runway runway นี่ไม่ใช่ runway แบบว่าแฟชั่นโชว์นะฮะจริงๆแล้วคำว่า runway เนี่ยมันมาจากคำเอ่อไอทางวิ่งที่เครื่องบินเนี่ยจะต้องวิ่งนะครับเพื่อที่จะ take off เขาเปรียบเทียบสตาร์ทอัพเนี่ยคล้ายๆกับเครื่องบินนั่นแหละครับตอนที่มันจะต้องวิ่งทำความเร็วเครื่องบินจะต้องวิ่งทำความเร็วมาเนี่ยมันต้องทำความเร็วให้ได้ ถึงจุดที่ ลมเนี่ยมันสามารถที่จะพยุงเพื่อให้เครื่องบินเนี่ย take off นะขึ้นไปบินได้ วิธีคิดของสตาร์ทอัพก็เป็นแบบนั้นแหละครับเมื่อวันที่ รันเวย์มันยาวมากพอแล้วเครื่องบิน take off บินไป ไปได้เนี่ยพอมันบินขึ้นไปสูงๆนะฮะ อยู่แตะเพดานบินในระดับสูงแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าได้ครอบครองตลาดนะคนอื่นจะตามก็ยากแล้วนะครับ คำว่า runway ก็คือคิดง่ายๆครับสมมุติคุณมีเงินในกระเป๋าร้อยบาทนะฮะคุณมีค่าใช้จ่ายที่หักลบแล้วครับหมายถึงว่า เงินที่คุณจะต้องใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยเท่ากับสิบบาทหมายถึงว่าใช้จ่ายหลังจากหัก เอ่อเงินได้ที่คุณได้มาแล้วนะครับคุณอาจจะค้าขายได้วันละยี่สิบแต่ว่า ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยวันวันหนึ่งมันตกสามสิบบาทก็แปลว่าคุณติดลบวันละสิบบาทเงินจะต้องไหลออกจากกระเป๋าทุกวันวันละสิบบาทใช่ไหมครับคุณมีเงินในกระเป๋าร้อยหนึ่งแปลว่าคุณมีรันเวย์สิบวัน สตาร์ทอัพก็คือแบบนั้นแหละครับเขาก็ต้องคำนวณก่อนว่าเขามีเงินเท่าไหร่ เงินที่ระดมทุนมาได้ ในแต่ละรอบนะฮะจะก็จะมีรอบซีรีส์ A ซีรีส์ B อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับ รันเวย์นั้นเนี่ยก็จะต้องถูกคำนวณโดยฝ่ายการเงินซึ่งจะต้องทำงานร่วมกับทาง ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งทีมบริหารอะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะต้องคำนวณให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องหนีตายให้ได้ วิธีการหนีตายของสตาร์ทอัพก็คือว่าจะต้องแตะแต่ละรอบให้ทันนะฮะ พอซีรีส์ A อ่ะเขาอาจจะอยู่ได้สองปีภายในสองปีเขาจะต้องทำ growth นะฮะให้ได้ถึงจุดที่มันเติบโตมากพอเพื่อที่จะไประดมรอบต่อไปก็คือซีรีส์ B และก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ บางบริษัทนู่นไปนู่นเลยฮะซีรีส์ F G H I อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำรอบให้มันเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆจนวันหนึ่งไปสู่จุดที่ exit คำว่า exit ก็คืออาจจะเป็นการเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือถูก take over ไปโดยบริษัทใหญ่ๆแล้วรันเวย์จึงเปรียบเสมือนได้กับเรียกว่าออกซิเจนนะครับเป็นชีวิตของสตาร์ทอัพรายนั้นเลยทีเดียว รันเวย์ในช่วงเวลาที่เงินทุนมันหามาไม่ยากเกินไปเนี่ย บริษัท วี ซี นะฮะผู้ลงทุนเนี่ยต่างก็มองหาสตาร์ทอัพเพื่อที่ตัวเองอยากที่จะลงทุนเพื่อที่จะ เรียกว่าไม่ตกรถนะฮะเพราะว่าก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยสตาร์ทอัพแต่ละรายที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันก็สำเร็จแล้วก็สร้างนะฮะผลกำไรนะฮะหรือว่าสร้าง return ให้กับผู้ลงทุนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมหาศาลจริงๆไล่มาเลยครับจะเป็น Facebook จะเป็น Google จะเป็นบริษัทอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยการได้ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพสูงๆเนี่ยโอ้โหมันเปรียบได้กับการถูกหวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการในยุคก่อนเนี่ยนะฮะ การได้ลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของ นักลงทุนสำหรับสตาร์ทอัพเองการหาเงินลงทุนไม่ได้ยากขนาดนั้นโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพที่เรียกว่าติดลมบนแล้วนะครับ เอ่ออาจจะขาดทุนมหาศาลเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านต่อปีเนี่ยแต่พอมันติดลมบนแล้วเนี่ยใครๆก็อยากจะเอาเงินมาลงทุนเพราะรู้ทั้งรู้ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยวันหนึ่งที่มัน exit เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยเงินทุนที่ลงทุนไปวันนี้มันจะกลับเปลี่ยนมาเป็นนะฮะเอ่อเป็น มูลค่าหุ้นนะฮะที่มันมหาศาลมากๆแต่ในตอนนี้ครับมันไม่เหมือนในช่วงที่ผ่านมานะฮะด้วยปัญหาเงินเฟ้อเรื่องของสงครามเรื่องของเอ่อค่าเอ่อ ราคาค่าพลังงานสารพัดปัญหาเนี่ยแหละครับที่ทำให้ปัจจุบันนี้ การระดมเงินของสตาร์ทอัพไม่ได้ทำได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน แล้วสตาร์ทอัพหลายรายพบเจอกับปัญหามูลค่าที่ลดต่ำลงมาก มันไม่ใช่แค่เงินทุนอย่างเดียวนะครับแต่มันเกิดจากตัวธุรกิจเองด้วยที่ไม่สามารถที่จะสร้างการเติบโตได้มากเท่าแต่ก่อนเพราะว่ากระเป๋าเงินของผู้ใช้เนี่ยแหละครับที่ไม่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้เหมือนก่อนๆที่ผ่านมา ก็เพราะว่าเงินเฟ้อก็เพราะว่าค่าพลังงานสารพัดค่าเนี่ยแหละนะครับ หรือแม้กระทั่งยูนิคอร์นนะครับ ที่มีมูลค่ายูนิคอร์นนี่คุณผู้ฟังคงทราบอยู่แล้วเนาะนะครับมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย มูลค่าปัจจุบันนี้ลดลงกันฮวบฮาบนะครับ มูลค่าที่ลดลงฮวบฮาบนี่ก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าหนึ่งตัวธุรกิจเองด้วยนะฮะหลายรายนี่ก็เจอผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านอีคอมเมิร์ซหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะยังเติบโตแต่เส้นกราฟนะฮะในการเติบโตมันไม่ได้เติบโต แบบก้าวกระโดดได้แบบเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่างอย่างสตาร์ทอัพที่ เอ่อเป็น top สิบ ของโลกเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างอย่าง Klarna ผมเคยเอามาพูดให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ Klarna นี่เขาเป็นสตาร์ทอัพที่ซื้อก่อนจ่ายทีหลังนะฮะ buy now pay later นะครับ แล้วก็ทำเรื่องของพวก payment gateway ให้ด้วยเนี่ยนะฮะ เปิดระดมทุนไปล่าสุดเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มูลค่าบริษัทนี่ลดลงไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมูลค่าเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ มหาศาลมาก ตอนนี้มาระดมทุนเหลือ หกพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง นี่นี่ top สิบ ของโลกนะครับ Klarna นี่คือบริษัทที่ไม่ได้มาจากจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา แทบจะบริษัทเดียวเลยถ้าเทียบถ้าเป็นปีที่แล้วนะฮะที่หลุดไปอยู่ในระดับ top สิบ ของเอ่อ list ของ Unicorn ได้นะครับ แม้กระทั่งซูเปอร์เอ่อยูนิคอร์นเขาเรียก decacorn นะฮะอย่าง ByteDance ByteDance ที่เขาเป็นเจ้าของ TikTok นะครับมูลค่าก็ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารายใหญ่ๆแบบนี้ยังกระทบขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ สตาร์ทอัพรายเล็กๆแหละครับที่เหลือโดนหนักแน่นอนทุกรายแน่นอน เพราะว่าเงินทุนเนี่ยครับเวลาที่เขาทำเรื่องลงทุนเนี่ย วี ซี หรือกองทุนเนี่ยมันจะมีไซส์แตกต่างกันไปนะแต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะลงทุนก้อนใหญ่ๆ เพราะว่ามันทำงานทีเดียว เวลาทำดีลเนี่ยครับกองทุนที่เขาจะลงทุนเนี่ยมันต้องทำมีสิ่งที่เรียกว่า due diligence due diligence ก็คืออ่ะก็ต้องส่ง audit หรือผู้ตรวจบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยเข้ามาเพื่อมาตรวจสอบนะฮะว่าในบริษัทของสตาร์ทอัพรายนั้นเนี่ยมีธุรกรรมอะไรที่มันแปลกๆนะฮะตรวจสอบไปถึงเรื่องของข้อกฎหมาย มีอะไรที่มันจะเป็นความเสี่ยงทางด้านกฎหมาย หรือแม้กระทั่งเรื่องของภาษีหรือเปล่านะฮะจัดการเรื่องภาษีไว้ไม่ดีมีโอกาสจะโดนชาร์จภาษีย้อนหลังหรือเปล่าโดนคิดภาษีย้อนหลังหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นี่คือกระบวนการ due diligence ไหนจะทำเรื่องเอกสารเรื่องของกฎหมายอีก คือจะทำดีลเล็กหรือดีลใหญ่เนี่ยปริมาณงานในการทำ due diligence เนี่ยมันพอๆกันคำว่าพอๆกันคือมันมีฟังก์ชันเยอะพอๆกัน แต่แน่นอนว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมี transaction นะฮะมี detail นะฮะเยอะกว่าบริษัทเล็กๆ แต่มันก็ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเขาเรียก ticket size เนี่ยนะฮะหรือไอ้มูลค่าการลงทุนเนี่ย วี ซี หรือบริษัทที่ลงทุนเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะลงทุนในดีลที่มันเล็กเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็ต้องอธิบายนะครับว่าขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละ วี ซี ด้วยคือบาง วี ซี ก็ชอบที่จะลงทุนในเขาเรียกว่า seed round seed round ก็คือลงทุนในรอบแบบว่าในสตาร์ทอัพที่เพิ่งจะกำลังตั้งเลยนะฮะแล้วก็ take ความเสี่ยงเยอะหน่อย แต่ว่าใช้เงินลงทุนน้อยหน่อยนะครับอาจจะหลักแสนก็มีนะฮะ หลักล้านเอ่อแล้วก็หลักไม่เกินสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น วี ซี แบบไซส์แบบว่าขนาดกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากจะลงทุนแค่หลักล้านหรือหลักสิบล้านนะอยากจะลงทุนทีก็ต้องเป็นหลักร้อยล้านที่ผมพูดนี้บาทนะฮะหลักร้อยล้านบาทนะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทแบบ วี ซี ขนาดใหญ่ๆเลยเนี่ยก็แน่นอนต้องมูลค่าหลายร้อยล้านบาทขึ้นไปหรือเป็นพันล้านบาทขึ้นไป ถึงจะคุ้มค่าสำหรับเขานะถ้าเป็น วี ซี เนี่ยระดับสเกลระดับโลกนี่ก็ว่ากันเป็นแบบหลายร้อยล้านหรือเป็นพันล้านนะครับถึงจะคุ้มค่าการทำงานนะครับทีนี้ สตาร์ทอัพเองในปัจจุบันเนี่ย การหาเงินลงทุนมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ เมื่อหาเงินไม่ได้ง่ายขนาดนั้นรวมถึงธุรกิจที่โดนผลกระทบ แปลว่ารันเวย์ของสตาร์ทอัพมันสั้นลงโดยอัตโนมัติครับพอรันเวย์สั้นลงทำยังไงครับ ก็ต้องขยายรันเวย์ตัวเองครับการขยายรันเวย์คือทำยังไงฮะ ก็ต้องลดค่าใช้จ่ายถูกไหมครับลด กระแสเงินสดที่จะไหลออกในแต่ละวันแต่ละเดือน อย่างที่ผมกลับมาที่ตัวอย่างแรกที่ผมพูดให้ฟังตั้งแต่แรกครับ คุณขายของได้วันละ ยี่สิบบาท นะคุณมีค่าใช้จ่ายวันละสามสิบบาท เงินสดไหลออกวันละสิบบาทถูกไหมครับคุณมีเงินในกระเป๋าหนึ่งร้อยบาทแปลว่าคุณอยู่ได้สิบวันเพราะฉะนั้นทำยังไงครับจะขยายรันเวย์สิบวันให้ให้ยาวนานขึ้นเพื่อหวังว่าตัวเองจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนะฮะในช่วงเวลาที่มันเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยไปได้เนี่ยก็ต้องคำนวณก่อนเฮ้ย ถ้าสิบวันไม่รอด ต้องยี่สิบวันไหม ถ้าต้องยี่สิบวัน มีอยู่ร้อยบาท ก็ต้องใช้จ่ายจากเอ่อเงินสดที่จะไหลออกไปวันละสิบบาทก็ต้องให้เหลือแค่วันละห้าบาทแค่วันละห้าบาทแปลว่าค่าใช้จ่ายคุณต้องลดจากสามสิบบาทมาเหลือยี่สิบห้าบาทเพราะว่าไอ้รายได้เนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นมันยี่สิบบาทดีไม่ดีลดลงด้วยถ้าลดลงก็ต้องคำนวณนะยี่สิบห้าบาทไม่พอก็ต้องนะยี่สิบสามบาทถ้าสมมุติรายได้คุณเหลือสิบแปดบาทคิดว่าคงฟังผมคงฟังตามผมทันอยู่ใช่ไหมครับงั้นถ้าเป็นยี่สิบห้าบาทต้องทำยังไงฮะก็ต้องลดทุกอย่างเท่าที่มาลดได้ รวมถึงลดคนด้วยซึ่งคนก็คือต้นทุนที่ใหญ่สุดของสตาร์ทอัพมันคือเรื่องเงินเดือนของคนอยู่แล้วเพราะอย่างอื่นเขาลงทุนอะไรครับลงทุนโรงงานก็ไม่ได้ลง จะลงทุนเรื่องของเทคโนโลยีก็คือคนนั่นแหละวิศวกรโปรแกรมเมอร์นั่นแหละที่เป็นคนทำถูกไหมฮะซึ่งก็คงไม่ได้ลดแต่โปรแกรมเมอร์อย่างเดียวมันก็ต้องลดนะครับแผนกอื่นๆรวมๆกันไปด้วยนี่คือที่มาครับ ว่าทำไมสตาร์ทอัพจึง ลดคนพร้อมๆกัน คือไม่ใช่อยู่ดีๆนัดกันมาแน่นอนครับแต่ว่ามันจะต้องมี indicator หรือตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจบางอย่างที่เขาเห็นและคำนวณล่วงหน้าแล้วเพราะว่าบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านี้เนี่ยอยู่กับการต้องวิ่งหนีตายตลอดเวลาครับเขาจะต้องรู้ว่าเงินในกระเป๋าเขามีเท่าไหร่รันเวย์เขาเหลือกี่ปี ในระหว่างที่รันเวย์เขาจะเขาจะก่อนจะหมดเนี่ยเขาจะต้องทำ growth ให้ได้เท่าไหร่ทุกอย่างมันถูกคำนวณ fix ไว้หมดเลยครับไม่มีแบบไปตายเอาดาบหน้าแบบว่าเดาเอา ภายในไตรมาสนี้จะต้องโตให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไตรมาสต่อไปจะต้องโตให้ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ตัวเลขหามูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นเป็นนะฮะเท่านั้นเท่านี้ แล้วเมื่อต้องไป เจอกับรอบลงทุนอีกรอบหนึ่งมูลค่าของเขาจะเพิ่มเป็นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ถึงตอนนั้นจะมี เอ่อ วี ซี หรือมีกองทุนที่รอลงทุนอยู่อีกเท่านั้นเท่านี้รวมมูลค่าที่จะเอ่อ raise หรือระดมทุนเพิ่มอีกเท่านั้นเท่านี้บาทนี่คือวิธีการคิดแบบง่ายๆแน่นอน detail มันมีมากกว่านี้แต่นี่คือแบบผมซูมเอามาให้แบบเห็นภาพกันแบบง่ายๆว่าเวลาสตาร์ทอัพเขาระดมทุนเนี่ย เขาไม่ได้ตายเอาดาบหน้าทุกอย่างมาคิดแล้วก็คำนวณมาก่อนแน่นอนระหว่างทางมันก็มีที่เป็นไปตามแผนบ้างไม่เป็นไปตามแผนบ้างแต่ที่แน่ๆสิ่งที่สตาร์ทอัพจะต้องทำทุกวันก็คือสร้างการเติบโตเพื่อให้มูลค่ามันไม่ลดลง แต่ในปัจจุบันครับนี่คือสาเหตุที่ผมมามาอธิบายเพราะว่าผมสังเกตว่าในช่วงเวลาที่ผมเอาไป เอาข่าวนี้ไป นั่งพูดคุยในรายการต่างๆนะครับก็จะมีคุณผู้ฟังหลายท่านถามผมมาว่าทำไมสตาร์ทอัพช่วงนี้อยู่ดีลดคนกัน เยอะมากๆการที่สตาร์ทอัพลดคนนะครับผมว่าเป็น indicator ชั้นดีนะดีกว่า ตัวเลขที่เวลานะฮะหน่วยงานไหนก็ตามทำตัวเลขออกมาบอกว่า จี ดี พี จะโตเป็นเท่านั้นเท่านี้เศรษฐกิจอะไรจะติดลบนู่นนี่นั่น ผมว่าบริษัทสตาร์ทอัพสตาร์ทอัพเหล่านี้ฮะมีแผนกที่คำนวณตัวเลขทางเศรษฐกิจ เพื่อที่จะเอาตัวเลขเนี่ยมานั่งบอกกับฝ่ายการเงิน ซี เอฟ โอ หรือ ซี อี โอ อยู่แล้ว ว่าตัวเลขของตัวเองจะอยู่ได้เท่าไหร่ นะครับ คุณผู้ฟังล่ะเห็นตัวเลขเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับสตาร์ทอัพเหล่านี้ผมเองก็ไม่อยากที่จะให้ฟังข่าวสตาร์ทอัพเหล่านี้แล้วก็เอามา รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์รู้สึกว่ามันเครียดนะครับ คือธุรกิจแต่ละธุรกิจมันก็มีรูปแบบแตกต่างกันไปถ้าคุณผู้ฟังทำสตาร์ทอัพแล้วยังอยู่ในจุดที่เรียกว่ายังมี growth ยังเติบโตได้แล้วก็ยังมีนักลงทุนที่เข้าใจผมว่าแบบนั้นโอเคฮะ หรือว่าถ้าทำเอ่อเอ่อ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็เปิดร้านอาหารยังมีคนเข้ามารับประทานนะฮะมีรีวิวนะครับคุณผู้ฟังยังดูแลลูกค้าที่เข้ามาเป็นอย่างดีนะฮะ คอมเมนต์ต่างๆที่อยู่บนโลกออนไลน์ก็คอมเมนต์ไปในทางที่ดีผมว่าแบบนี้ไม่ต้องมาเครียดด้วยหรอกครับกับ สตาร์ทอัพรายใหญ่ๆที่เขาไปปลดคน แต่ละคนแต่ละธุรกิจมีเส้นทางของตัวเองแตกต่างกันไปนะครับเราอาจจะรู้ไว้บ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เสพข่าวแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เครียด ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือปิดข่าวนั้นไปครับไม่จำเป็นที่จะต้องทู่ซี้ไปฟังแล้วก็แบบว่าไม่ได้เรื่องนี้เราจะต้องรู้ผมว่าบางอย่างนะฮะคือข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยนั่งเสพมากๆแล้วมันกระทบกับจิตใจเรามากๆไม่เป็นประโยชน์หรอกครับ ผมทำข่าวผมอยู่ในวงการนะฮะแวดวงสื่อเนี่ยมาเป็นเวลาผมว่านานพอสมควรมากพอที่จะบอกได้แล้วแหละว่ารูปแบบของข่าวต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไง มันก็ยังเป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่า ถ้า ข่าวร้ายเนี่ยมันลงฟรีจริงๆ ส่วนข่าวดียาก นะที่จะมาได้บ่อยๆ ข่าวร้ายเนี่ยมันถูกเล่าแล้วมันมีสีสัน มันมีวิธีการที่จะได้ ความสนใจนะครับ เราเองเวลาเห็นข่าวร้ายก็อย่าไปอินตามมันมาก แค่ เอฟ วาย ไอ ตัวเองไว้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผม โธมัส พิชเยนทร์